ตอนนี้เที่ยงพอดีครับ อาหารเที่ยงคือหน่วยบักมุน กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไวไว ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย แซ่บหลายเด้อ หมดแล้ว เนินแต่ละเนิน โอ้โห สุดยอด ปลายดอยจิกปิ๊กปุ้น ตัดจากปลายดอยลงมา แค่วาง หิมตาย นี่ก็ข้าวสวยมื้อเช้า โอ้ย เปลือกมะกอ เราซื้อชาวบ้านข้างทางเมื่อเช้า เมนูพิเศษ ใครบอกให้เอ็งมาเว้ย มา ใส่เข้าไปโลด ใส่เข้าไป ไขมันให้พลังงาน <laughs> ไม่ต้องกลัวอ้วน อ้วน อ้วน แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ครับ อาหารกลางวัน ก่อนที่จะถึงเมืองหงสา <laughs>